จะมานำเสนอตัวแปะนะครับ ตัวแปะใต้ฝา รุ่นโทรศัพท์มือถือนะครับ เรา กล้องกล้องกล้องหลอยเขาเรียกอีหลอยนะครับหลอยแปะนี่ครับเนี่ยครับดูไหม เห็นไหมครับเนี่ยครับ ประมาณนี้ครับ ติดอยู่ใต้ฝาครับ เวลาเราเปิด เวลาเราเปิดมันมัน เจ้ามือเขย่ามันจะทำงานนะครับ ถือไว้ถ่ายซูมๆเวลาเวลานั้นก็ ซูมเข้ามาเนี่ยครับ ดูนะครับ ผมจะเขย่าให้ดูนะครับ เนี่ย จังหวะเราเดี๋ยวครับ ต้องสาธิตก่อนเนี่ย จังหวะเราเจ้ามือเปิดแล้วก็แปะ เอาถ่ายถ่ายตรงแปะเข้าไปนี่นะครับเนี่ยแปะเข้าไปในฝาเนี่ยเห็นไหมครับ แปะเข้าไปในฝาเจ้ามือเขย่า เขย่าจะออกจะออกเห็นภาพเลยครับเห็นไหมนั่นแหละ เจ้ามือเขย่าจะมองเห็นเลยครับ เนี่ย เห็นสาม สามเอียวโต๊ะเลยครับสามเอียวชัดมากครับเขย่า แปะเนี่ย เวลาเปิดแล้วก็เอาออกนะครับ เขย่ามันก็เห็นนะครับ เห็นไหมครับ เนี่ย ประมาณนี้นะครับ เนี่ย ชัดไหมครับเขย่าปั๊บ ขึ้นเลยเห็นไหมครับ หก เขย่าปุ๊บพอเราไปจับ จับฝานี้มันก็ทำงานอีกเหมือนเดิมเห็นไหมครับ หกสามสอง เวลานั้นก็เขย่า แต่ทำคนเดียวลำบากหน่อยนะครับ เนี่ยเนี่ย เห็นไหมครับ เห็นไหมครับหกสองสอง หกหกสองผมพูดผิด นะครับ ตัวแปะก็เท่านี้นะครับ นะครับ เลขดีครับ ไม่ว่าจะทำเลขทำใหญ่ถ้าเขาเจ้ามือหงายมาก็โดนส้นตีนเหมือนกันครับ สนใจโทรมานะครับ พวกที่กล้าเล่นโกงค่อยโทรมานะครับ นี่แหละครับ ประมาณนี้ครับ ขอบคุณครับ